สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปราวตี สภเลข เป็นศิษย์ของอาจารย์นภาจารี วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสัตว์โลกทั้งสี่ สัตว์โลกทั้งสี่มีการแบ่งตามกำเนิด คือ หนึ่ง ชภูชะ เกิดในครรภ์ สอง อัณฑชะ เกิดในไข่ สาม สังเสชะ เกิดในไคล และ สี่ โอปาติกะ เกิดผุดขึ้น กำเนิด คือ การบังเกิดของสัตว์โลก ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ และสัตว์เดรัจฉาน เมื่อกล่าวถึงกำเนิดคือการเกิดของสัตว์เหล่านั้นแล้ว มีเพียงสี่ประเภทเท่านั้น คือ หนึ่ง ชภูชะ ได้แก่ สัตว์ที่ถือปฏิสนธิและเจริญเติบโต เมื่อถึงกำหนดเวลาก็คลอดออกมาจากครรภ์ของมารดา เช่น สัตว์เดรัจฉานบางประเภท มนุษย์ ในบางที่บอกว่าแม้เทวดาชั้นต่ำบางประเภท ก็เกิดด้วยกำเนิดนี้เช่นกัน สอง อัณฑชะ สัตว์ที่ถือกำเนิดในรูปฟองไข่ แล้วฟักออกมาเป็นตัวทีหลัง เช่น สัตว์ปีก เต่า จระเข้ และจิ้งจกเป็นต้น สาม สังเสชะ สัตว์ที่เกิดจากเชื้อรา ของสกปรก ซากสัตว์เน่า เช่น ไวรัสบางอย่าง เชื้อโรค หนอนนานาชนิดเป็นต้น สี่ โอปาติกะ สัตว์ที่เกิดโดยผุดขึ้นมา เติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยไม่ต้องผ่านการเป็นทารก เมื่อตายก็ไม่ทอดทิ้งสรีระไว้ ท่านบอกไว้ได้แก่ พวกอบายสาม เว้นเดรัจฉาน เทวดาในกามาวจรภูมิหก และรูปพรหมสิบหกดังกล่าวแล้ว ท่านเหล่านี้ล้วนแต่อุบัติด้วยกำเนิดนี้ทั้งนั้น
ดิฉันขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ